ข้าวเหนียวเนื้อคั่ว นำพริกไทยดำ เมล็ดผักชี ยี่หร่าป่น พริกไทยขาว น้ำมันงา ซอสปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันกับเนื้อ จากนั้นพักทิ้งไว้ 1-3 ชั่วโมงหรือข้ามคืน จากนั้นนำเนื้อลงคั่วในกระทะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ค่อยๆคั่วแบบใจเย็น ใครที่ชอบสูตรทอดก็สามารถนำลงไปทอดในน้ำมันได้ ซาร่าขอเพิ่มซอสหอยนางรม เพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับเมนูนี้ค่ะ จากนั้นก็แอบแตะชิมรสไปนิดหนึ่ง ปรากฏว่าต้องขอเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวอีกเล็กน้อย คิดว่าได้ที่แล้วซาร่าก็จะคั่วจนน้ำงวดได้ที่ เราจะไม่ให้น้ำแห้งจนเกินไปเพราะสูตรนี้เราจะนำข้าวเหนียวมาจิ้มค่ะ เป็นอันเรียบร้อยเมนูเนื้อคั่ว